สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ย ศูนย์หนึ่งสอง Thailand จะมาแนะนำเรื่องดีๆเกี่ยวกับการซื้อบ้านในประเทศอังกฤษกันค่ะสำหรับบางคนนะคะอาจจะมีแผนที่จะซื้อบ้านในประเทศอังกฤษอยู่แล้ว แต่เนื่องจากมีเรื่องของ Brexit แล้วก็มีเรื่องของโควิดนะคะทำให้ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าควรที่จะซื้อหรือเปล่า วันนี้นะคะ ศูนย์หนึ่งสอง Thailand เนี่ยขอแนะนำว่าช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงโอกาสดีมากๆเลยที่คุณจะซื้อบ้านนะคะ เหตุผลก็คือหนึ่งนะคะเนื่องจากเรื่องของ Brexit คนยุโรปบางคนนะคะก็คือมีแผนที่จะกลับไปอาศัยอยู่ที่ประเทศตัวเองดังนั้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจึงมีการขายบ้านเนี่ยมากกว่าปกติค่ะสองนะคะคือเรื่องของโควิด โควิดตัวร้ายนี่แหละค่ะ เนื่องจากคนที่ขายบ้านช่วงก่อนหน้านี้นะคะ รวมถึงคนที่ต้องการที่จะขายตอนนี้เนี่ยเอ่อลงประกาศแล้วแต่ว่าหาคนที่จะมาซื้อเนี่ยยาก เนื่องจากคนนะคะไม่อยากที่จะใช้เงินตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยทำให้เอ่อผู้ขายนะคะให้เป็นส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ราคาที่ดีกว่าปกติอีกค่ะ ส่วนเรื่องรายละเอียดของการกู้เงินซื้อบ้านหรือว่าการซื้อบ้านในประเทศอังกฤษนะคะ ทาง ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยได้ทำคลิปมาก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราจะลงลิงก์เต็มๆไว้ให้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะยังพูดถึงรายละเอียดของเรื่องการกู้เงินซื้อบ้านในประเทศอังกฤษด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจที่จะกู้เงินซื้อบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะกู้ได้ด้วยตัวเราหรือว่ากู้ร่วมนะคะกับพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องเพื่อที่จะทำให้เรากู้ได้มากขึ้น นอกจากนี้ค่ะเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทาง บี บี ซี ได้มีประกาศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้นะคะดอกเบี้ยเนี่ยต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะคะ คุณจึงควรที่จะซื้อบ้านในช่วงนี้ค่ะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาเรื่องการซื้อบ้านนะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับ ศูนย์หนึ่งสอง Thailand ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ หรือว่า Line ศูนย์หนึ่งสอง ที เอช ที เอช หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ